สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Minecraft กันอีกรอบเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่น Minecraft Let's Play กันต่อนะฮะต่อจากตอนที่แล้วนะครับ ซึ่งในครั้งนี้นะครับผมก็จะไปตัดไม้ แล้วก็เออมาทำเกี่ยวกับมาทำฟาร์มข้าวนะฮะซึ่งผมก็เริ่มหิวบ่อยทุกวันแล้วล่ะ อืม ซึ่งอุปกรณ์ที่ต้องมีนั้นในการที่จะทำฟาร์มข้าวนะฮะก็อาจจะทำฟาร์มข้าวก่อนนะ ซึ่งอุปกรณ์ที่ต้องมีนะก็คือ เออเขาเรียกว่า hoe นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ wooden hoe หรือจะเป็น stone hoe หรือจะเป็น iron hoe หรือจะเป็น diamond hoe ก็สามารถใช้ได้หมดนะฮะ อืม ก็ แล้วอีกอย่างนะก็ต้องมี seed ด้วยนะคะ ซึ่งถ้าไม่มี seed นะเราไม่สามารถปลูกข้าวได้นะ seed ก็หาได้ตามทั่วไปนะฮะ ไม่ต้องกลัวว่าที่อื่นไม่มีนะ อย่าง seed นี่ที่ผมได้เนี่ย เนี่ยเดี๋ยวที่ผมได้เปิดเมื่อกี้นี้ อันนี้เขาเรียกว่าเมล็ดนะฮะ เดี๋ยวสักครู่นะเอาอ่ะโอเคนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวทำก่อนเลยนะฮะ หวังว่าคงจะไม่มีมอนตัวไหนโผล่ออกมาหรอกใช่ไหมล่ะ ฮะ อืม เดี๋ยวสักครู่นะมันกดยาก อืม นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง skin ของผมตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนชื่อแล้ว เปลี่ยนชื่อเป็น skin เอ่อกิจคงสี่แปดสองหกนะฮะ อืม จะเข้ามาในบ้านทำไมยังงง skin ผมชื่อกิจคงสี่แปดสองหกนะฮะ อืม ถ้าเกิดเล่นในเรียมก็จะชื่ออีกชื่อหนึ่งนะ อืม นะครับ วู้ลูกไก่แฮะ เออ ดีจังเลย มีลูกไก่ อนาคตจะได้ทำฟาร์มข้าว เอ้ยทำฟาร์มไก่นะฮะ แถมมีหมาด้วยแฮะเนี่ยข้างหน้าเนี่ย ยังเห็นอยู่ ยังเห็นอยู่จะจะเลย อือฮึ เดี๋ยวทำฟาร์มข้าวก่อนละกันคงไม่เป็นไรหรอก เอาอะไรเนี่ย ยังไม่ทันเลยไฟจะเต็มแล้ว เดี๋ยวสักครู่นะ เดี๋ยวมานะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะ